สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพาทุกคนทำขนมปังกรอบหมูหยองน้ำพริกเผานะคะ ฉบับคีโตค่ะ เราก็จะนำขนมปังนะคะมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดจนแข็งเลยค่ะ เราจะนำขนมปังที่เราตากแดดแล้วมาทาเนยนะคะ ใช้เป็นเนยจืดนะคะ ในส่วนของขนมปังเปิ้ลจะทำเองนะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรจะแปะไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยค่ะ ใช้ในอุณหภูมิห้องจะทาง่ายนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำพริกเผาคีโตลงไปค่ะ จะทาบางทาหนาก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าทาบางก็จะได้ขนมปังกรอบค่ะ ทาความหนาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ เอาหมูหยองที่เราทำเองนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็จะได้แล้วนะคะ 1 ชิ้น จัดเรียงไว้บนถาดเลยค่ะ ที่เหลือเราก็นำมาทาเนย แล้วก็ น้ำพริกเผา แล้วก็หมูหยองได้เลยนะคะ ในส่วนของขนมปัง น้ำพริกเผา แล้วก็หมูหยองเปิ้ลจะใส่คลิปวิธีการทำให้ในด้านล่างนะคะ อย่าลืมไปดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปทำการอบให้กรอบกันค่ะ ก็จะอบไฟ 150 องศาใช้เวลา 10 นาทีนะคะ หน้าตาก็เริ่มน่ารับประทานแล้วเนาะทุกคน พออบครบแล้วนะคะ เราก็จะพักให้เย็นในด้านนอกนะคะ แล้วก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ ตอนอบใช้ไฟบนล่างนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นขนมปังกรอบ น้ำพริกเผาหมูหยองค่ะ ก็จะมีความกรอบของขนมปังนะคะ หอมน้ำพริกเผาแล้วก็หมูหยอง หวานอร่อยค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ